ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนผมตอนนี้อยู่ในฝั่งของเซิร์ฟจีนนะผมก็ มาลอง test ฮีโร่นะผม นี่ครับนินจานะผม HATTORI นะ ฮีโร่ตัวนี้ถือว่า เป็น assassin ที่ค่อนข้างที่จะ แรงนะผมตัวนี้ แรงมากนะ ช่วงต้นเกมนะครับ สามารถ เก็บศัตรูตัวบางๆได้ง่ายๆนะตัวนี้ ใครที่ชอบเล่นสายล้วงนะสายแก๊งนะ ตัวนี้ ถือว่าแนะนำเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเซิร์ฟอินเตอร์เมื่อไหร่นะ <laughs> อีกนานนะ ก็สำหรับตัวนี้ผมก็ เน้น up to skill นะผม ไว้ที่1นะช่วงต้นเกมนะ รู้สึกว่าเลนกลางนี่ไซยะจะโดนกด อยู่ ไม่เป็นไรนะ เราต้นเกมคงไม่มีปัญหาอะไรมาก จริงๆตัวนี้มันเก่งตั้งแต่ถ้ามีเพื่อนช่วยนะ ก็ฆ่าได้ง่ายๆตั้งแต่ เลเวล2นะครับมี skill พุ่งนะเข้าไปแล้วก็ตามด้วย skill ที่4นะ แค่นี้ก็เก็บได้แล้วนะครับ เราเอาวะ เอาได้นะ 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 นี่ครับ last shot ไป รอจังหวะ last shot <laughs> อย่างเดียว เอ้ามาทำไมเนี่ย ตายแล้ว เลนล่างไม่มีคนอยู่ ไปขู่โซลัสหน่อยนะว่าเรา หรือว่าหมาเอาหมาดีกว่า หมาจะเลือดน้อยนะ เห็นไหม น้อย น้อยเมื่อหมา ไม่น้อยนะ นี่ครับไม่ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะเรายังไม่มี รองเท้านะผม ไปรองเท้าก่อน นี่ครับไล่
开始撤退。
เรียบร้อยครับ ไม่ทันละแย่ละแย่ละเอเล็บมานั่นแหละดึงไว้ ขอบคุณ ขอบคุณเหลือเกินที่เข้ามาช่วยนะ เกือบตาย ถ้าเอเลนไม่ช่วยเมื่อกี้ยังไม่มีอันตินะครับหนียาก
开始撤退。
โอเคครับเราไปล่างต่อนะ โซลัสเราน่าจะเก็บได้ ง่ายๆด้วยนะมี ulti นี่ครับเรียบร้อยครับมี ulti น่าจะเก็บได้ง่ายๆ โอเคครับ แล้วก็ damage pure ๆเลยนี่ครับ เพิ่ม damage ให้กับตัวเรา ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สกอร์ 4-3 ไม่ทัน โอ้โดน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  ได้นั่นน่ะ ได้นั่นน่ะ <laughs> ได้นะ ได้นะ นิดเดียวได้ครับ ถ้าจะเอานี้ได้นะ ยิงเลย โดนด้วยบ้าเอ้ยโดนด้วยไม่ทันแล้วผม งั้นไปเรียนอื่นแล้ว รอจังหวะ ต้องมีเพื่อนช่วยนิดหนึ่ง ไม่มีตัวหยุด เราไม่ได้อัพหนึ่งมาจริงๆอัพหนึ่งสโลไว้ก็ได้นะ แต่ไม่ได้อัพนะผมดีแล้วเรียบร้อย น่าแล้ว เฮ้ยไม่ตายเหรอ ขึ้นบนครับ กำลังบวกกันอยู่ไล่โยกเลนเลย น่าจะได้อยู่ นี่ครับเรียบร้อยครับ ตัวหลังครับ อันตีเรายังไม่พร้อมนะเอาตัวรอดมาละหมามาละ วนอยู่นะผมหมาวนอยู่ <laughs> หมาจะเอาให้ได้นะดูแล้ว นั่นไงวนอยู่นะมันจะเอาให้ได้นะ กะว่าเราเสร็จมันแน่นะ เราก็เลยต้องกลับก่อนนะ ไม่ต้องหิวมากนะ หิวมากก็ไม่ดีนะ เล่นแบบ safe นี่ครับเรียบร้อยครับ combo เดียวจบครับเมื่อกี้ ห้าวนะจะเอาเรานะ นี่ครับแซวไปเรื่อยนะครับ มาดิ มีเพื่อนมา ไม่ทันครับ เสียอันตีไปแล้ว ถอยกันนะผม เล่นอื่นก็ได้นะ ตอนนี้ของเรายังไม่มา โดนเลือดอยู่นะครับ รออันติกันแป๊บหนึ่งนะ มีอันตินี่โอ้แบบนี้ เรียบร้อยครับ มีคนดึงให้แบบนี้นะสบายเลย วนล่างต่อ หาในป่าดูนะเผื่อมีตัวหลุด ไม่มีว่ะนั่นไง นี่เรียบร้อยครับ มาฟาร์มป่านะผม <laughs> คอมโบเดียวเราเก็บได้เลย ulti ค่อนข้างแรงมากนะ500 damage ถือว่าต้นเกมนี้แรงมาก เดี๋ยวใส่ slow ไปก่อนนะผมถอยกัน ต้องซีเรียส มีตัวหมานะฟาราตูนะผมวิ่งไล่อยู่ เราไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะ เราเล็งตัวบางนะ นั่นลิลิโดดใส่นั่น นี่ครับเรา นี่ครับเรียบร้อยครับหนึ่งตัว ถอยกันครับ นี่ครับเกือบได้นะ ไปแล้วมั้ง นี่มีคน AFK นะ
勇敢意味着软弱。
มีเนว่าหรือเปล่า AFK นี่ วิ่งไปนู่นแล้วมาแล้ว เราก็มีเหมือนกันแหละครับวินวอล์กนะผมนี่ครับ เอาตัวรอดค่อนข้างง่ายแบบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะ แล้วก็พลางตัวนะผม ไม่ถึงกับหายตัวนะแต่พลางตัว combo ก็กด skill 2ไปก่อนนะผมตามด้วย ulti แล้วตามด้วย skill ที่4นะ
绝对不能
ถ้าเขาจะหนีก็ skill ที่1นะ ตอนนี้ของเริ่มมา รู้สึกว่ารีลิตจะเข้าเรา วนได้ก็วนนะ เรียบร้อยครับ รู้สึกว่าจะหลุดแล้วป่ะ วาร์ปแล้วครับ เล่นหมาดีกว่า นี่ครับเรียบร้อยครับวิ่งวนครับ <laughs> ลางๆเราเห็นเงามันอยู่แล้วครับ ลางๆนะ ตัวนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะผมเกิดเร็วด้วยนะ เกิดไวมากนะ หาเก็บตัวในป่าแอสซัสซิน เราคือมีหน้าที่ยกเลนไล่เก็บเอา นี่ไง มีคนในป่าด้วย ไปนู่นแล้วนะกริดนะ ตามดีกว่า เรียบร้อยครับไปครับ คูลดาวน์ครบแล้วนะคูลดาวน์มา มีตัวมาโซลัสไม่มานะ ถ้าโซลัสออกมาเราน่าจะเก็บได้ หมาเล่นเพื่อนแล้วครับ ตอนนี้ เคลียร์อยู่นะว่า นี่เรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับผมถอยครับ คูลดาวเราวนมาอีกนะผม รอ โซลัสอยู่คนเดียวนะ เสร็จนะแบบนี้ เสร็จนะ นี่ครับเสร็จครับถ้าอยู่คนเดียวแบบนี้เสร็จนะ เรียบร้อยครับผม ไม่ต้องสืบครับแบบนี้ กิจ ไม่ทันครับถอยครับ กลับดีกว่าเฮ้ย บ้าเอ้ยนะฟอร์ตัว วิ่งมาจ้าเอพอดีนะผม โดนไปแล้วครับนึกว่าจะไม่ตายแล้วผมเรา บ้าเอ้ยนะ แล้วโอ้โหทีมเรา นี่เป็นตัวที่เล่นง่ายครับ damage แรง แต่ว่า VIP 2ด้วยดูไล่ฆ่ากันแบบ มันนะครับแอร์เลสแทบจะไม่มีอะไร ไม่มีเกาะเลยนะ ถ้าเป้าหมายอยู่คนเดียวนี่เราเก็บสบายครับ หรือไม่ก็ล้วงช่วงที่มัน ช่วงที่เขาบวกกันนะล้วงตัวบางแบบตัวเราเนี่ยเก็บง่ายนะ ต้องบอกว่าฆ่าง่ายมากครับ ตัวนี้ รอลิลิตมา น่าจะเห็นแล้วแหละ กิดอยู่ข้างหลังนะลิลิตเอาปะ นั่นนี่ครับ เขาไม่เข้าอยู่แล้ว น่าจะฟาร์มป่าดูแล้วไปนู่นน่ะ น่าจะไปเอาสายะดูแล้ว ตามนะผมเรา โดนเลยสายะคอมโบเดียวเรียกว่าล่วงนะ ตอนนี้เขาเริ่มออกกันแล้วนะผม ไม่แยกเดี่ยวแล้ว ต้องดูจังหวะเข้าแล้ว ไม่มีแทงเปิด ลำบากนะ เล่นแบบนี้ ดูครับเขาเริ่มออกกันแล้วนะ ทีมเรานี่คือแยกกันไปไม่รู้แยกอะไรนั่งนะ ไม่รอดแล้วมีแต่ว่านะ เซิร์ฟนี้ รู้สึกว่าจะฮิตมากนะ หรือว่ามันฮิตอยู่แล้วนะผม นี่ วนอยู่แล้วเรา ครับมาแล้วเพื่อนเรา นี่ครับเรียบร้อยครับ โดนเรา สับไปเลยครับ ไม่ทัน บ้า แล้วแอเลสตีป้อมแหลกแล้วตอนนี้ แอเลสดันยาวนะ น่าจะถอยละ ถือว่า เสียงค่อนข้างคุ้มนะเมื่อกี้ไม่ทันครับ skill ที่3นะ ขอเป็น critical แล้วกันนะ
开始撤退。
น่าจะแรงดี จริงๆออกค้อนสายฟ้าก็ดีนะผมตัวนี้ ค้อนสายฟ้านี่ดีเลยครับ อันนี้วิ่งตามมาครับ <laughs> น่าจะสไลด์ตามมานั่น หมาน่าจะสวยแล้ว
一和
เรียบร้อยนะครับ
单增。
อุ๊ยไม่ได้ว่ะฆ่าหมาไม่ได้นะหมาวิ่งหนีก่อน ไป skill ใส่ creep หรือเปล่า
请求集合。
เอากิจดีกว่า รู้สึกว่ากิจจะดันเพลินนะผม เดี๋ยวไม่ก็ถอยไปละ นี่มาละเห็นแล้ว อยู่นั่นอยู่
勇敢意味着软弱。
ได้นะ กิจรู้สึกว่าจะฟาร์มป่า นี่ก็แถวนี้แน่นอน เห็นแล้วครับแวบๆนะเมื่อกี้ มานะ เห็นมาแล้ว โอเคครับได้แอคแท็กเกอร์ เอากิจดีกว่า ฟังนะ สบายสบาย นี่เห็นแล้ว นี่ครับเรียบร้อยครับ มีตัวดึงให้สบายครับ โอ้โหแล้วโดนแบบนี้เรียบร้อยเราถอยเลยครับ ไม่ไหวครับเยอะ เยอะเกินครับ slow ไว้ก่อนครับ slow ไว้ก่อน นี่รอเพื่อนมาครับ เราเล็งไว้แล้วครับเราจะเอาตัวไหน นี่ครับหนึ่งตัวครับผม เรียบร้อยครับ2ตัวครับ double kill ครับ เสียงกดอาจจะแรงนะมันมือนะ ได้ critical แล้วลงล่างครับ หมาต่อนะผม น่าอยู่แถวนี้นั่นไงเห็นแล้ว นี่ครับเรียบร้อยครับ ไล่เก็บแล้ว ไม่เอาป้อมนะทีมเรา โอ้ my god ไม่เอาป้อมนะก็ นี่ปัญหาอยู่ตรงนี้นะผม คือป้อมไม่ยอมเอาครับ ต้องขึ้นป้อมนะ นี่ครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับ ค่อนข้างแรงนะ เล่นง่าย skill แรงนะผมตัวนี้ ถ้าเข้ามานี่ ถอยก่อนก็ได้นะเข้ามาหรือไม่เราก็ต่ออะไรก็ได้นะ ต่อเลยกริดน่าจะ ถอยก่อนนะเขาบอกให้ถอยก็ถอยครับ <laughs> เราพูดง่ายกันละ ถอยดีกว่า กลับไปด้านล่างนะ ฟาร์มล่างต่อดีกว่า ออกมาเป็น burn mana นะผม มี skill กดใช้อีกหนึ่งตัว
怜悯是弱者才会有的。
บางเกมนี่ค่าดีเยอะนะผมแต่ว่าทีมไม่ยอมดันป้อมแน่นอนครับ เป็นเหมือนกันทุกเซิร์ฟนะผมเข้าป่าฟาร์มทีสี่ครับนี่เห็นไหม เข้ามาทำไมไม่รู้ วิ่งบนป่าเหมือนกันนะผม เราก็ตามกระแสกันนะเดี๋ยวหาว่าเราแตกต่าง ไล่เก็บในป่าดีกว่าน่าจะมีคนอยู่ในป่า ถ้าหนึ่งหนึ่งเรากินเรียบอยู่แล้วครับ skill เราแรงนะนี่ไง อยู่นี่ไง นั่นประตูไม่น่ารอด นี่ครับเรียบร้อยครับ หนึ่ง combo เท่านั้นนะผม เอาลงแน่นอนครับโอ้โหแล้วข้างล่างโดนแล้วเพื่อน เพื่อนโดนแล้ว3 2 1มาแล้ว ulti มาแล้ว นี่เรียบร้อยครับ อุ้ยถอยก่อน เรายังไม่ได้ถอยก่อน นี่ครับเรียบร้อยครับ ต้องถอยนะ มันยิงแรงนะผม เราอันติของไม่มีไอ้
勇敢意味着
skill ยัง cooldown ไม่มีนะ cooldown อยู่ เก็บ burn ดีกว่า
发起进攻。
ของเราจะเต็มที่แล้วเหรอ โอ้23 ตัว เดี๋ยวหาว่าเล่นกับบอทฝั่งนู้นมี VIP 2เลยครับตัวหนังสือสีเขียวนะ คนนะครับผม นั่นคนนะแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างแรงครับเก็บง่ายพูดง่ายๆลัดช็อตง่ายนะ <laughs> เดี๋ยวเล่นกับบอทเปล่าไม่ใช่นะ อันนี้คนจริงแท้แน่นอนนะ เอาวะ สโลว์หรอ เอาวะ ไม่เอานะไม่เอาก็ถอยนะเรารอเล็งนะ นี่ ครับ เรียบร้อยครับ double kill หรือเปล่า อุ้ย จับหนึ่งนะ เกาะให้เพื่อนครับ ฮิวเลือด รอขึ้นนะ น่าจะชนะทีมเรา อันนี้แรงนะผมแรงแต่ว่าเป็นแรงต่ำๆหน่อย ไม่ได้แรงสูงนะผมแรงสูงอาจจะเจอแบน <laughs> เรายังขึ้น รีแรงมาเหมือนกัน skill รู้สึกว่าจะเข้า ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ ลืมกด ulti แต่ว่าน่าจะเก็บได้ดูละนั่นครับ แล้วไม่เอาป้อมนะแล้ว นี่ครับไปไหนไม่รู้นะผม วิ่งวนป่าเล่นไอ้นี่ <laughs> ได้ปั๊บแล้วหาฟาร์มหรือเปล่านะ เพื่ออะไรไม่รู้นะ วิ่งวนนะหาฟาร์มคีปไปนะดู <laughs> เป็นเหมือนกันทุกเซิร์ฟนะ ไม่ต้องซีเรียสนะ เจออะไรแบบงงนั่นไงไปเจอจ่าเอกันอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปแย่งเขาฟาร์มแล้วผมดู อาจจะไปดักเขาก็ได้นะ ulti ไล่กิดนะดู โอ้ได้ค่านั่นแหละ ได้ค่าไม่ได้แล้วครับผมดูโดนลุมตายครับ ลิลิตนะเล่นแบบอื่นๆนะ แล้วมีนว่าน่าจะหลุดไปแล้ว ไม่เล่นแล้ว ออกเกมไปแล้วนะผม ชิบหายแล้ว โอ้ยังอยู่นี่หว่า ไม่ใช่นี่หว่ามันวิ่งตามเรานี่หว่า มีนว่า อ๋อเราให้มันติดตามแล้วดู วิ่งตามก้น มาทางนี้มาทางนี้ไอ้น้องมาทางนี้ ออกเกมไปคนหนึ่งนะก็โอกาสชนะ0นะผม0เลยทีเดียว นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตีคีบเอาเลือดกันนะ เก็บได้3ตัวนะน่าจะขึ้นป้อมได้ละ ขึ้นได้แล้วนะไม่รู้เล่นอะไร ตอนนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ หมาไม่ต้องกลัวแล้ว เราฉีกเกมขาดตั้งแต่ต้นเกมนะตอนนี้ค่อนข้างแรง ถอยก่อนนะผมถอยก่อนถอย ไม่ทันไม่ทันถอยก่อนถอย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  ถอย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  ถอยนะนี่ถอยยาวนะผมถอยยาวถอยยาว ลิลิตไม่มาหรอกตีได้ ได้ไหม เลือดเต็มนะเปิดนี้เตอร์ไม่น่าแลกนะถอยกัน ดูครับ ก็คือว่าออกเกมไปแล้วนะผม AFK ไปแล้ว ได้แบนกันแล้วตอนนี้ บาย เนี่ยแรงนะ บ้าบอคอแตกนะผมอยู่ดีก็ ออกเกมไปนิดนึง ไอ้คนลำบากนี่เรานะผมโอ้โหบ้าเอ้ย นี่โดนไปแล้วครับ นี่เพื่อนไม่ครบนะ คือตัวมันก็แทบไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะ เรียนล่างดีกว่าเอามา นี่ไง นี่เรียบร้อยครับหนึ่งตัว นี่ไงนี่ไงวิ่งอยู่นะวิ่งอยู่นะ นี่ครับเรียบร้อย มีในว่ายังอุตส่าห์ฆ่าได้นะ ไม่ทันนะ สโลมันไว้ ไม่สโลนะ โอ้โหตายว่ะ บ้าเอ้ย ได้อยู่แอเลส แอเลสได้ดูดเกาะดูดเกาะตีนะผม ไม่ทันครับ แล้วก็น่าจะ ยื้อนะผมยื้อนานครับแบบนี้ <laughs> ไม่จบไม่สิ้นสักทีครับ นี่23 วินาทีนะ งั้นก็ตัดจบแค่นี้แล้วกันนะขี้เกียจเล่นต่อนะ ดูแลคนออก